ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 15 พฤศจิกมกราคมครับผมขออภัย งานของช่างสัมพันธ์เล่มนี้นะครับเป็นอิโต้ปลายตัดนะครับ เป็นตลับลูกปืนครับผม ดูนะครับเป็นงานสั่งครับ เป็นแบบด้ามเสียบนะครับ ความยาวของด้าม 11 นิ้วนะครับ เป็นไม้ประดู่ครับผม ความกว้างตรงหัวอยู่ที่ 2 2.7 ครับผม ดูนะครับ ดูสัน 6 มิลแบบไล่ปลายครับ เป็นตลับลูกปืนนะครับ เป็นงานสั่งเล่มนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวทดสอบความคมให้ดูนะครับ นะครับ เล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ของเฮียวิชาญนะครับ จะส่งพรุ่งนี้เช้านะครับพี่ ตัวปอกนี้จะเป็นตัวแถมให้นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ